สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอมิ้นนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่ประจำวันที่ หก นะคะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอมิ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ขอสามใบเนาะ Page of Pentacles Nine of Cups and Ace of Pentacles คุณนะคะจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ และจะดีจะประสบความสำเร็จนำมาซึ่งเงินทองนะคะ การงานของคุณมีความมั่นคงมั่งคั่งเป็นปึกแผ่นนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยเนาะ และคุณนะคะจะเป็นคนที่จะต้องทำงานหาเงินอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่สามารถหยุดหาเงินได้ถึงแม้ว่าจะมีเงินเยอะอยู่แล้วก็ตามทีนะคะ ต่อไปนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์เนาะเป็นยังไงบ้างนะคะ The Tower Ace of Pentacles and The Hermit ช่วงนี้นะคะให้คุณทำบุญนิดนึงเนาะ ระวังนะคะ อาจจะมีเรื่องพลิกดีกลายเป็นร้าย พลิกร้ายกลายเป็นดี จะต้องหมั่นทำบุญนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะทำบุญกับบุพการีจะช่วยได้มากๆเลยเนาะ แล้วคุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ และจะดีจะประสบความสำเร็จนะคะ นำมาซึ่งเงินทองเนาะ มีเรื่องให้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ และจะประสบความสำเร็จจะนำมาซึ่งความก้าวหน้ามั่นคงในชีวิตนะคะ ต่อไปขออนุญาตเปิดไพ่ของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ The Lover Seven of Swords and Judgment ความรักของคุณคือดีมากๆ ปังมากๆเลยเนาะ จะมีคนคอยสนับสนุนนะคะ คนรักของคุณนะคะ สนับสนุนจะดีมากๆ แล้วก็คุณมีเกณฑ์การทำอะไรลับๆ และจะดีนะคะ โดยเฉพาะเรื่องงานอาจจะแอบไปลงทุน แอบไปทำอะไรอย่างนี้เนาะ และจะดีประสบความสำเร็จเนาะ คุณจะมีคนคอยอวยพรอวยชัยสนับสนุนให้คุณเจอประสบแต่สิ่งดีๆนะคะ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ Five of Wands Nine of Wands and Five of Swords ช่วงนี้นะคะ ระวังนิดนึงนะคะ อาจจะมีเรื่องยุ่งเหยิงหรือเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะ กับเพื่อนร่วมงานได้นะคะ แล้วก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับหัวหน้าได้นะคะ ช่วงนี้ต้องใช้สติใช้สมาธิเยอะๆนะคะ อย่าใจร้อนอย่าโมทะลุเนาะ การงานของคุณจะมีความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ ประสบความสำเร็จดีมากๆเลยเนาะ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกนะคะ ของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ Four of Wands The Empress Seven of Cups คุณนะคะ การงานของคุณนะคะ มีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงมั่งคั่งนะคะ โดยเฉพาะงานอะไรที่เกี่ยวกับทำกับคนรักหรือทำเป็นหุ้นส่วนกับคนรักหรือคนในครอบครัวนะคะ จะยิ่งดีเนาะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอวยพรอวยชัยให้คุณนะคะ ได้เจอแต่สิ่งของมีค่า มีโอกาสดีๆ มีคนดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วก็คุณจะประสบความสำเร็จมากๆเลยเนาะ เป็นคนที่มีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ อยากได้อะไรก็จะได้ตามสิ่งที่ต้องการนะคะ ต่อไปขออนุญาตเปิดไพ่ของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ Nine of Swords The Sun and Nine of Pentacles คุณนะคะ ช่วงนี้ให้ระวังนิดนึงนะคะ อาจจะมีคนคอยทิ่มแทงนะคะ เอาให้คุณล้ม เอาให้คุณตายกันไปข้างหนึ่งได้เลยเนาะ ช่วงนี้ให้ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว อย่าใจร้อน อย่ามุทะลุนะคะ และคุณนะคะจะประสบความสำเร็จเรื่องการเงินนะคะ ดีมากๆ ปังมากๆเลยเนาะ จะทำอะไรนะคะ ก็จะไม่มีใครทำอะไรคุณได้เนาะ มีความสุข มีความสดใสส่องสว่าง ทำอะไรก็จะดีจะปังนะคะ ต่อไปขออนุญาตเปิดไพ่ของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ Page of Wands Justice and Strength คุณมีเกณฑ์การเริ่มอะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะเริ่มเรียนรู้ เริ่มงานอะไรใหม่ๆ และจะดีจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมนะคะ เที่ยงตรงนะคะ อะไรที่ถูกคุณก็จะบอกว่าถูก อะไรที่ผิดคุณก็พร้อมจะชี้แจง บอกว่าผิดได้เลยเนาะ คุณเป็นคนที่เป็นคนเก่งคนแกร่งนะคะ จะทำอะไรก็จะได้ตามที่คุณต้องการนะคะ จะได้ตามเป้าหมายที่คุณวางไว้ โดยบางทีคุณก็ไม่ได้สนใจวิธีการนะ ว่าจะได้มาด้วยวิธีการไหนนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงๆ ปังๆ ยิ่งๆขึ้นไปนะคะ สวัสดีค่ะ